ก็สวัสดีนะครับน้องๆม ห้า ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะการแก้ สมการ ลอการิทึมนะครับนะคราวที่แล้วก็พูดถึง basic นะมีอยู่สามลักษณะก็คือหนึ่งล็อกฝั่งเดียวกัน เราก็ใช้วิธีปลดล็อกนะถ้าล็อกสองฝั่งเราก็ทำฐานล็อกให้เท่ากันและตัดล็อกทั้งสองข้างแล้วก็รูปแบบที่สามก็คือรูปแบบการสมมุติ A ใหญ่นะครับซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่ที่ชีทโรงเรียนหน้าหกสิบนะต่อจากเมื่อวานนะครับ เอ่อหน้าหกสิบข้อที่หกนะก็เหมือนเดิมนะครับรูปแบบการสังเกตก็คือว่าสองตัวเนี้ย มันยังสลับที่กันอยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็จะบิดตัวนี้ลงมาด้านล่างเหมือนเดิมนะครับทรงเดิม บวกหนึ่งส่วนนะครับ ก็เรียบร้อยพอเหมือนหน้าตาเหมือนกันแล้วใช่ไหม นะตัวนี้กับก้อนนี้นะครับหน้าตาเหมือนกันแล้วเราก็ A ใหญ่ไป <coughs> โจทย์ก็จะเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับทรงเดิมๆ A บวกหนึ่งส่วน A ที่เหลือก็แก้นะ เอา A คูณตลอดอะไรเงี้ยนะครับว่าไป นะแยกตัวประกอบ ก็จังหวะนี้ A ออกค่าเดียวนะครับ A ได้หนึ่ง ก็อย่าลืมแทนค่า A กลับ A เราสมมุติไว้คือ log x กำลังสองฐานสี่ เท่ากับหนึ่งแล้วก็น้องก็เอาสี่ดันเข้าไป ถอดกำลังสองนี้ได้บวกลบนะฮะได้สองกับลบสองนะ ซึ่งตรวจคำตอบแล้วเนี่ยเราก็ใช้ได้ทั้งคู่นะเพราะว่า <coughs> ฐานตรวจในไส้ล็อกก็เป็นบวกนะครับตรวจในฐานล็อกก็เป็นบวกเพราะงั้น ลบสองกับบวกสองเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่นะ <coughs> ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้านี่ดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็ไปไม่เป็นนะดูไม่ออกครับก็มันก็คณิตศาสตร์บ้านเราก็เป็นเงี้ยนะ ออกแนวเก็บเลเวลนะ เออแน่นอนอะฐานทำไม่เท่ากันไม่ได้นะครับอันนี้ฐานสิบห้าอันนี้ฐานห้าก็ ทำไม่เท่ากันไม่ได้ ก็จะยังไงดีนะครับมุมมองก็คือเดี๋ยวเราจะบิดตัวนี้ลงมา บิดลงมาเป็นล็อก สิบห้านะครับแต่ฐาน x นะ ส่วนตัวเนี้ย มันเป็นล็อกฐานห้าไส้เป็น สามเอ็กซ์ นะเราก็จะแจกล็อกเข้าไปหนึ่ง สอง แจกเข้าไปแบบนี้ ก็จะกลายเป็นล็อกสามฐานห้า บวก ล็อก x ฐานห้านะ ตรงนี้ก็จะมุมมองคล้ายๆอย่างนี้เราก็จะแตกสิบห้าเนี่ยเป็นสามคูณห้าแล้วเราก็จะแจกล็อกเข้าไปเหมือนกับข้างบนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็แจกเข้าไปเลยนะกลายเป็นล็อก ห้าฐาน x บวกกับ ล็อกสามฐาน x ฝั่งนี้ก็นิ่งๆไว้ไม่ได้ทำอะไร อืม ก็อย่างน้อยๆก็มีตัวนี้คล้ายๆกันนะ <laughs> นะครับต่อไปบิดทั้งก้อนนะขึ้นไปคูณฝั่งนี้ บิดทั้งก้อนขึ้นไปคูณฝั่งนี้ ปึ๊บ นะก็จะอยู่ในรูปของพหุนามนะคูณกันแบบนี้ <coughs> อันนี้ของเก่า แล้วกระจายพหุนามนะกระจายพหุนามคือไงครับก็คือกระจายสดเนี่ยแหละนะ <coughs> หนึ่ง สองกระจายคูณนะครับกระจายจริงๆนะแล้วก็สาม สี่นะคูณกันนะครับ ก็กลายเป็นหนึ่งเท่ากับยาวหน่อยนะครับเอาตัวนี้แปะกับตัวนี้นะ ล็อกห้าฐาน x คูณล็อก ตัวนี้ สามฐานห้าบวกกับ ตัวนี้มาคูณตัวนี้ ล็อกห้าฐาน x คูณกับ ล็อก x ฐานห้า สีแดงเสร็จแล้วต่อไปตาสีน้ำเงินครับตัวนี้ก็คูณตัวนี้แต่ที่ไม่พอนะเดี๋ยวครูโยกมาต่อตรงนี้ บวก ล็อกสามฐาน x คูณกับ ล็อกสามฐานห้า บวกเอาตัวนี้คูณตัวนี้ ล็อกสามฐาน x คูณกับ ล็อก x ฐานห้านะครับยาวเป็นกิโลเลยนะ <coughs> คราวนี้กระจายมาคูณแล้วยังไงต่อล่ะเออนะ ก็จะสังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะแยกกฎของล็อกเป็นล็อกห้าส่วนล็อก x ไอ้ตัวนี้จะแยกเป็นล็อกสามส่วนล็อกห้าแล้วล็อกห้ากับล็อกห้าจะตัดกันได้ ทันไหมครับครูค่อนข้างพูดลัด และเผอิญในช่วงคลิปนี้ครูไม่ได้สอนน้องๆเรื่อง กฎของล็อกก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็นอาจารย์เทิดศักดิ์สอนมาแต่ก็น่าจะได้เพราะว่ามันมีกฎของล็อกข้อหนึ่งที่เราแตกล็อกหนึ่งตัวเนี่ยออกเป็นเศษส่วนได้ก็คือครูจะแตกเป็นล็อกห้าฐานสิบ แล้วก็ส่วนด้วยล็อก x ฐานสิบ ไอ้ตัวนี้ก็จะแตกเป็นล็อกสามแล้วก็ส่วนด้วยล็อกห้าเพราะฉะนั้นคนที่ตัดเนี่ยคือล็อกห้ากับล็อกห้าแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันล็อกห้าส่วนล็อก x ไอ้นี่ล็อก x ส่วนล็อกห้าก็ตัดกันหมด ก็จะเหลือหนึ่งนะก้อนนี้ทั้งก้อน ตัดกันแล้วจะเป็นเลขหนึ่ง ส่วนอันนี้ตัดกันไม่ได้นะครับ ตัวสุดท้ายคนที่ตัดคือ โอ้ยล็อก x นะครับกระดาษนี่ฝุ่นเยอะโทษที นะคนที่ตัดก็คือล็อก x เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเหลืออะไรนะ เบ็ดเสร็จก็จะเหลือหนึ่งเท่ากับ เหลืออะไรครับข้างบนนี้เหลือล็อกสาม ส่วนล็อก x ก็คือล็อกสามฐาน x นั่นเอง บวกก้อนนี้เหลือเลขหนึ่ง บวกก้อนนี้ไม่ทำอะไรเพราะเราทำอะไรมันไม่ได้นะ บวกก้อนสุดท้ายเหลืออะไร ก้อนสุดท้าย x ล่างตัดกับ x บนนะครับเหลือสามบนกับห้าอยู่ด้านล่างก็เป็นเหลือล็อก สามฐานห้านะเอาละเรียบร้อย ก็มาถึงตรงนี้น้องก็จะสังเกตว่าเลขหนึ่งเนี่ยเราตัดกันทั้งสองฝั่งได้นะอันนี้ตัดกันแล้วก็จะเหลือศูนย์ แล้วก็ตัวแปรก็คือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือตัวแปรใช่ไหม งั้นไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลข เราก็จะย้ายนะย้ายตัวนี้ไปฝั่งนู้นนะครับย้ายไปลบใช่ไหมล่ะ กลายเป็นลบล็อก ฝั่งนี้เหลืออะไรก็เหลือก้อนนี้ ก้อนนี้ก้อนนี้เขียนมาดีๆ ก็เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะดึงตัวร่วมตัวนี้ออกนะ พอดึงตัวร่วมปั๊บไอ้ตัวนี้เหลือหนึ่ง ใช่ไหม ไอ้ชุดนี้ดึงออกปั๊บก็เหลือตัวล็อก สามฐานห้านะครับก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะ ตัวแปรอยู่ตรงนี้เนาะนะครับตัวแปรอยู่ตรงนี้ <coughs> ก็ ต่อไปก็เลขหนึ่งเนี่ยก็จะมองให้เป็นล็อกห้าฐานห้านะเลขหนึ่งตัวเนี้ยมองให้เป็นล็อกห้า ฐานห้าเพื่อจะดึง ดึงล็อกฐานห้าออกนะครับ ดึงล็อกฐานห้าออกก็แน่นอนนะไส้ล็อกต้องทำอะไรกันล่ะ ไส้ล็อกก็ต้องคูณกันนะครับเป็นสิบห้าใช่ไหม ก็ฝั่งนี้ก็ยังนิ่งๆไว้ไม่ทำอะไร โอเค <coughs> ต่อไปก็ย้ายตัวเนี้ย ไปหารใช่ไหมจะแก้สมการเนาะอันนี้มันคูณอยู่แล้วก็ย้ายไปหาร ตรงนี้ใครลัดได้ก็ลัดนะครับ เขียนแยกออกแล้วล็อกฐานห้าตัดอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ว่าน้องเรียนเรื่องไอ้เขาเรียกอะไร คำนวณล็อกอะมาคล่องแค่ไหนนะมองออกได้เร็วแค่ไหนก็ ก็เร็วตามนั้นส่วนถ้าคนที่มองไม่ออก คนที่มองไม่ออกก็พอย้ายมาหารแล้วล็อกตัวนี้ก็จะ reverse ขึ้นไปข้างบนนะครับ ที่ไม่ค่อยมีละต้องจบในกระดานนี้แหละอ่ะเดี๋ยวมาต่อตรงนี้นะ ต่อในกรอบนะครับปึ๊บนะพอ reverse ขึ้นไปข้างบนก็จะกลายเป็น ลบล็อก สามฐานห้าคูณกับ ล็อกอะไรวะล็อกห้าฐานสิบห้าเท่ากับฝั่งนี้อยู่เหมือนเดิม ล็อกสามฐาน x แล้วคราวนี้ล็อกห้าอยู่ด้านล่างเขียนแยกกับล็อกห้าอยู่ด้านบนก็ตัดกันปึ้งปึ้ง ก็จะกลายเป็นติดลบล็อก สามฐานสิบห้า อันนี้ล็อกสามฐาน x แล้วสลับทั้งคู่นะครับ กลายเป็นล็อกสิบห้าฐานสาม ฝั่งนี้ก็เป็นล็อก x ฐานสาม ฐานสามเหมือนกันแล้วนะครับ อยากจะตัดล็อกทั้งสองข้างยังตัดไม่ได้นะครับหน้าล็อกยังไม่เกลี้ยงก็เสด็จลบเนี่ยขึ้นไปบนหัวสิบห้าเพราะฉะนั้น x จะตอบ หนึ่งส่วนสิบห้านะ บรรทัดไม่ค่อยพอนะครับคิดลัดหน่อยๆแล้วกันนะเออ เอาละนะครับข้อมันยาวนะเบียดเบียดหน่อย <coughs> ก็ข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสิบห้า ต่อไปก็ตัวอย่างที่สี่ครับข้อที่หนึ่ง จงหาผลบวกคำตอบสมการล็อกอะไรไม่รู้ยาวๆว่าไป อืม เอ่อก็ ข้อนี้ ข้อนี้ก็ดูที่ฐานล็อกก่อนนะครับก็อันนี้ฐานสอง อันนี้ก็ฐานสอง ก็ถือว่าฐานเหมือนกันแต่ว่ายังตัดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีติ่งเลขสองอยู่ถ้าเกิดไม่มีเลขสองนี่โอเค ถ้าไม่มีเลขสองเราก็ตัดปั้งปั้งแบบนี้ได้เลย แต่ว่า ตรงนี้มันมีเลขสองมาเป็นอุปสรรคเพราะงั้นเดี๋ยวเลขสองเนี่ยต้องเปลี่ยนให้เป็นล็อกฐานสอง นะเพราะงั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเลขสองให้เป็นล็อกฐานสอง ก็ต้องกลายเป็น ล็อกอะไรครับ ล็อกสี่ฐานสองใช่ไหมใช่ไหมนี่คือเลขสองใช่ป่ะ สองกำลังสองตบออกหน้านะก็คือล็อกฐานสองที่เหลือเราก็ลอกมา อืม สาเหตุที่เปลี่ยนให้เป็นล็อกฐานสองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ดึงล็อกได้ครับ ดึงล็อกฐานสองออกก็ไส้ก็ต้องคูณกันนะ สี่ก็ต้องไปคูณกับตัวสอง กำลัง x ลบหนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมดนะครับ ไอ้ตัวนี้ฝั่งนี้ก็ก๊อปลงมานะไม่ได้ทำอะไร ไอ้สี่ตัวนี้ก็เล่นเลยก็แล้วกันนะสองกำลังสอง x ลบหนึ่ง นะสี่ตัวนี้เล่นแล้วนะครับปึ้งไอ้ที่เหลือลอก อืม เสร็จแล้วเราก็ตัดล็อกทั้งสองข้างจนได้นะ คราวนี้พอตัดแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องต้องสังเกตก็คือว่าตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย เลขชี้กำลังของมันเป็นสองเท่า ใช่ไหมไอ้ตัวนี้เป็น x ลบหนึ่ง ไอ้ตัวนี้เป็นสองเท่าของ x ลบหนึ่งแบบเนี้ยเราสามารถสมมุติ a ใหญ่ได้นะโดยที่เราจะให้ a ใหญ่เท่ากับสองยกกำลัง x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น a ใหญ่กำลังสองของเราเนี่ยจะกลายเป็นตัวนี้โดยอัตโนมัติทันทีนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนโจทย์นะตัวนี้จะกลายเป็น a ใหญ่กำลังสอง ตัวนี้จะกลายเป็น a ใหญ่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น a ใหญ่เหมือนกันอ้าวเปลี่ยนโจทย์เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันที่กระดานนู้นนะครับที่มันไม่ค่อยพอ เอาละโจทย์ก็จะเปลี่ยนนะครับไปนะครับตัวนี้ปั้งก็กลายเป็น a ใหญ่กำลังสองนะ ตัวนี้ก็ a ใหญ่บวกเลขหกอะไรก็เปลี่ยนไปอย่างนี้เอาละโจทย์ก็เปลี่ยนเป็น a ใหญ่กำลังสอง บวก a ใหญ่บวกเลขหกเท่ากับสี่วงเล็บ a ใหญ่บวกหนึ่งเนาะเอาละครับก็เรียบร้อยครับก็แก้สมการธรรมดา ตรงนี้ไม่มีอะไรที่ต้องคุยกันไปเรื่อยๆครับ ก็จังหวะเนี้ย a ใหญ่ออกสองค่านะ ก็คือสองกับหนึ่งนะแล้วน้องก็แทน a ใหญ่คืนด้วยเลขอะไรครับ สองกำลัง x ลบหนึ่ง เท่ากับสองกำลังหนึ่งแล้วก็สองกำลังศูนย์ตัดฐานทิ้งทั้งคู่ ใช่ไหมตึงตึงตึง x ลบหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งหรือศูนย์ก็ย้ายข้างไปบวก x ก็เท่ากับสองกับหนึ่งนะครับ ใครที่งงกับการเขียนแบบนี้อันนี้เขียนแบบค่อนข้างลัดนะครับก็ถ้าใครงงก็แบ่งกระดาษทำ a เท่า a ใหญ่เท่ากับสองตัวหนึ่ง a ใหญ่เท่ากับหนึ่งตัวหนึ่งนะครับก็อันนี้เขียนแบบลัดๆนะไม่มีปัญหา ข้อที่สองนะครับหนึ่งบวกกับสองวงเล็บล็อก สามฐาน x คูณกับเก้า ล็อกฐานเก้า เท่ากับล็อก สิบสี่ฐาน x นะก็โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับนะตัวนี้ฐาน x ตัวนี้ก็ฐาน x เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนให้เป็นฐาน x ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพราะว่าไอ้สองก้อนเนี่ยมันดูแปลกๆเลขเก้าก็จะเล่นเป็นสามกำลังสอง ตบสองมาวางข้างหน้านะครับนะ ไอ้เลขหนึ่งนี่ก็เปลี่ยนเป็นล็อก x ฐาน x นะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นี่เก้า สองมีข้างหน้าแล้วเสด็จสองขึ้นไปเลยดีกว่านะ เอาสองขึ้นไปบนหัวเลขสามแบบนี้นะครับจะได้กลายเป็นเก้าแล้วเดี๋ยวตัดกันได้ ก็จะกลายเป็นล็อก เก้าฐาน x อันนี้ล็อกของเก้าลบ x แต่ฐานเก้าเนี่ยเราตัดกันได้ในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการทำลัดนะจริงๆต้องเขียนแยก เป็นล็อกเก้าส่วนล็อก x ไอ้นี่ก็เป็นล็อกเก้าลบ x ส่วนล็อกเก้าแล้วล็อกเก้าจะตัดกับล็อกเก้านะครับอันนี้คือถ้าเกิดคุณมานั่งเขียนแยกแล้วบรรทัดมันไม่ค่อยพอครับก็เสียเวลานะ เสียบรรทัดอืม ก็ขออนุญาตตัดลัดๆแบบนี้เลยนะครับก็จะเหลือตัวนี้อยู่บนเป็นไส้ล็อกแล้วตัวนี้เหลืออยู่ฐานล็อกเหมือนเดิม ก็ตัวนี้ลอก ล็อก x ฐาน x บวก ตัวนี้เหลือล็อก เก้าลบ x แต่ฐาน x เหมือนกันนะครับฝั่งขวานิ่งๆไว้นะไม่ได้ทำอะไรแล้ว ก็เรียบร้อยครับดึงล็อกฐาน x ออกนะดึงออก ก็ข้อนี้มีมีประเด็นอยู่แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมว่าจากผลบวกดึงและไส้ต้องคูณกันนะ อืม ก็เรียบร้อยนะครับตัดล็อกฐาน x ทั้งสองข้าง ที่เหลือก็แก้นะ ข้อนี้ก็มีประเด็นอยู่ตรงเนี้ยเล่นมุกตรงนี้เองนะครับไม่ได้ยากอะไร x ก็ออกสองค่านะเจ็ดกับสองอย่าเพิ่งชะล่าใจตอบนะครับตรวจคำตอบนิดนึงว่า ตรวจในไส้ล็อกแล้วเป็นบวกไหมนะครับเอาเจ็ดยัดได้นะเอาสองยัดได้ในฐานล็อกตรวจแล้วเป็นบวกแต่ห้ามเป็นหนึ่งนะครับ ก็เจ็ดกับสองก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรก็ใช้ได้ทั้งคู่ครับ ข้อที่สามนะ ล็อก x ฐานหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เยอะอะไรไปหมดเลยไม่รู้นะสาม ยกกำลังตัวนี้ รูทหกรูทสาม ลบล็อก อืม สิบยกกำลังล็อกโอ้เยอะไปหมดลบห้าอืมโอเค ก็เดี๋ยวตรงนี้เขียนให้มาให้ยากไปซะอย่างนั้นนะครับไม่มีอะไรนะตัวนี้ ตัวนี้ก็คือล็อกมันฐานสิบนะอันนี้มันสิบยกกำลังก็เอาไส้มาตอบได้เลย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะหลุดพรวดมาอย่างนี้ล็อกของ square root เหลือ x ลบห้าครับหลุดมาซะอย่างนั้น ตัวนี้นะขึ้นข้างบนก่อนนะครับหกเล่นเป็นหกกำลังหนึ่งส่วนสอง สามกำลังหนึ่งส่วนสองแล้วตบหนึ่งส่วนสองทั้งคู่มาตัดกันข้างหน้านะครับสายวิทย์ตอนนี้ต้องรัดได้ถึงระดับนี้แล้วนะเหลือเลขหกกับเลขสาม <coughs> กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยจะตัดออกไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมองเป็นสามที่ยกกำลังล็อกก็จะเหมือนกันตรงนี้นะ ก็จะเอาไส้มาตอบนะครับก็จะหลุดออกมาเป็นอย่างนี้ล็อกเหลือเลขหก แล้วก็นี่เป็นล็อกของ root นะไอ้พวกนี้ฐานสิบนะครับงั้นแสดงว่าเลขร้อยเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นฐานสิบเหมือนกันก็เล่นเป็นสิบกำลังสองตบสองวางข้างหน้าก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง ล็อก x ฐานสิบนะครับ ก็เดี๋ยวหนึ่งส่วนสองเสด็จขึ้นข้างบน ก็เป็นล็อกของ square root x ใช่ไหมอันนี้ก็ดึงออกครับ ดึงฐานสิบออกแต่ว่าไส้จากผลลบก็ต้องเป็นผลอะไรมาครับ ผลหารนะก็เรียบร้อยครับตัดล็อกทั้งสองข้างได้ ตึงตึงก็ย้ายรูทขึ้นมาคูณ นะ แล้วเดี๋ยวก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างครับเหมือนเดิมปึ้งยกไป หก หก สามสิบหกนะครับแล้วก็แก้ ออกไหมเอ่ย เก้า สี่ สามสิบหกนะออกนะครับ x ลบเก้า x บวกสี่เท่ากับศูนย์นะ x ก็ออกสองค่าก่อนนะเก้ากับลบสี่อย่าเพิ่งชะล่าใจตอบนะครับโดยเฉพาะค่าที่มันติดลบนี่ต้องระวังนะ ลบสี่ยัดเข้าไปในไส้ล็อกปรากฏว่าติดลบนะครับใช้ไม่ได้นะ เลขเก้าก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาก็ข้อนี้ตอบเก้า เวลาได้อีกสักข้อหนึ่งไหมโอเคครับได้อีกข้อหนึ่งพอดีจบหน้าหกสิบ ข้อที่สี่นะ A เป็นเซตคำตอบของสมการนี้นะครับก็หมายความว่าเดี๋ยวเราแก้สมการนี้ปุ๊บเราจะได้สมาชิกเซต A มา อืม ให้หาผลบวกค่าสมบูรณ์ ของสมาชิกเซต A ก็ ก็เหมือนเดิมครับอย่าเพิ่งไปสนใจมันเดี๋ยวเราดูที่ฐานก่อนนะอันนี้ฐานหก ไอ้ตัวนี้ฐานหนึ่งส่วนหกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องสะบัดตัวนี้แล้วเครื่องหมายหน้าล็อกก็จะเปลี่ยนนะขั้นตอนที่หนึ่ง นะยังไงก็ต้องดูที่ฐานนะครับเวลาน้องทำพวกล็อกเนี่ยล็อกต้องเป็นฐานเดียวกันซะก่อนนะ เห็นโจทย์มาปุ๊บเล็งที่ฐานก่อนเลยนะตัวนี้สะบัดไปแล้วนะครับ กลายเป็นฐานหก อืม ก็ ก็ไม่มีอะไรนะมันก็ดูเยอะๆไป ดูเกะกะเราก็ให้ตัวนี้เป็น A ใหญ่ก็ได้ครับเกะกะการเขียนเนี่ยมันดูเยินเยินตัวนี้ A ใหญ่ ตัวนี้ก็ A ใหญ่เหมือนกันครับลำบาก เขียนยาก เออ <coughs> ก็โจทย์ก็จะกลายเป็น x กำลังสอง a ใหญ่ บวก x a ใหญ่ ไอ้คู่นี้ก็ย้ายมาลบเลยนะครับ เท่ากับศูนย์นะเห็นสี่พจน์แบบนี้นะดึงตัวร่วมสองชั้นนะครับคู่นี้ดึง คู่นี้ดึง a ก่อน ไม่ดึง x เพราะเหตุผลบางประการนะคู่นี้ดึงบวกหนึ่งเอ้ยดึงลบหนึ่งออก คือถ้าเกิดดึง x มาด้วยน้องจะงงอ่ะจะงงกับไอ้ก้อนนี้ก็จะเห็นก้อนเหมือนแล้วก็ดึงอีกรอบหนึ่งนะครับดึงตัวร่วมสองชั้นดึงก้อนของนี้ออกมา เหลือ a ลบหนึ่งนะเท่ากับศูนย์นะแล้วก็อันเนี้ยค่อยดึง x อีกทีหนึ่ง โอเคเรียบร้อย ก็จับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์นะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันกระดานนู้น ไม่ยากไม่ยากข้อนี้เห็นชัดก็ a ใหญ่เล่นไป โอเคนะครับเพราะงั้น x ได้อะไรบ้าง x ได้ศูนย์ x ได้ลบหนึ่งแล้วก็ a ใหญ่เท่ากับหนึ่งนะ ก็สรุปก่อนนะ x ได้ศูนย์ x ได้ลบหนึ่ง แล้วก็ a ใหญ่เนี่ยเท่ากับหนึ่งแต่ว่ายังไม่จบนะครับเราสมมุติ a ใหญ่มาก็ต้องแทน a ใหญ่คืนด้วยล็อก ฐานหกนะ เท่ากับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาหกดันปึ้ง ก็แก้ไม่มีอะไร x ก็ได้ลบสี่กับสามนะครับก็อย่าเพิ่งชะล่าใจตอบนะ ดูว่าลบสี่กับสามเนี่ย มันแทนแล้วเนี่ย ไส้ล็อก เป็นบวกก็เปล่านะ เอาลบสี่แทนนี่สิบหกนะครับลบสี่ก็นี่เป็นลบสิบก็เป็นบวกใช้ได้นะครับเลขสามเลขสามก็นี่เก้า เก้ากับสามก็สิบสอง สิบสองลบหกก็เป็นบวกใช้ได้เพราะงั้นตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นเซต A มีสมาชิกอะไรบ้างครับ เซต A นะมีสมาชิกมีมีศูนย์ มีลบหนึ่ง มีลบสี่มีสามนะครับ <coughs> เอ้ยเลขลบหนึ่งใช้ได้ป่ะลืมตรวจเลย ศูนย์กับลบหนึ่งใช้ไม่ได้ครับขอโทษ ใช้ไม่ได้ฮะ ตึงตึง เพราะว่ายัดในไส้ล็อกแล้ว เป็นลบเนาะนะครับ ก็สมาชิก A ก็จะมีสองตัวก็คือลบสี่กับสาม โจทย์ถามอะไรนะ ผลบวกค่าสมบูรณ์ของสมาชิก นั่นหมายความว่าให้เอาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยมาใส่ค่าสมบูรณ์แล้วบวกกัน เพราะฉะนั้นผลบวก ค่าสมบูรณ์ ของ สมาชิกเซต A เท่ากับ คือเขียนอย่างเงี้ยหมายความว่าให้เอาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยมาใส่ค่าสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยจับอะไรครับ แล้วค่อยจับบวกกันเพราะฉะนั้นเอาสมาชิกแต่ละตัวมาใส่ค่าสมบูรณ์ก่อน แล้วก็จับบวกกันเพราะงั้นข้อนี้จะตอบว่า ตอบว่าเจ็ดนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับสมการล็อกก็นะเนื้อหาก็มีประมาณนี้ที่เหลือเป็นแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนครับก็ฝึกฝนทำนะมีเวลาก็ถ้างงข้อไหนก็มาถามครูผู้สอนได้ทุกท่านนะครับคลิปสมการล็อกก็ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสมการล็อกนะครับสวัสดีครับ